หัวข้อถัดไปนะครับก็คือ 8.4 นะครับก็คือการทดสอบสมมติฐานของค่าสัดส่วนของประชากรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราจะตั้งสมมติฐานค่าสัดส่วนของประชากรเนี่ยก็จะมี 6 ขั้นตอนคล้ายๆกับค่าเฉลี่ย ของประชากร นะครับ คล้ายๆกัน เพียงแต่เราเปลี่ยนคำว่า ค่ามิวเป็นค่า p อันนี้ p เฉยๆนะลูกไม่มีหนึ่งนะ มันก็จะมี 3 แบบเช่นเดียวกันครับ แบบที่ 1 p เท่ากับ p 0นะครับ แล้วก็ p ไม่เท่ากับ p 0นะครับ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับ อันนี้คือกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ และตรงกันข้ามของ h1 หรือ ha ก็จะเป็นมากกว่า นะครับ กรณีที่ 3 ถ้าตรงนี้เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นรูปภาพ การเขียนรูปภาพตรงนี้ก็จะได้แบบ 2 ทางใช่ไหมครับ เหมือนกับ ค่าเฉลี่ย ประชากรนั่นเองนะครับ นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะได้รูปฝั่งขวาคล้ายๆกัน อันนี้ได้รูปฝั่งซ้าย นะครับ ค่าอัลฟาอยู่ฝั่งซ้าย นั่นเอง นะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบแบบ 2 ทางก็คือแบบไร้ทิศทางนั่นเอง ตามนี้เลยนะครับ เป็นการทดสอบแบบ 2 ทาง อันนี้เป็นการทดสอบแบบทางเดียวด้านขวา อันนี้เป็นการทดสอบทางเดียวแบบด้านซ้ายผิดนะ อันนี้เขียนคำว่าด้านซ้ายนะครับ ต่อไปเรามาดูการทดสอบสมมติฐานค่าสัดส่วนของประชากรนะครับ ค่าสัดส่วนของประชากร ซึ่งมันก็จะมี 6 ขั้นตอนนะครับ แต่การใช้สูตรมันจะมีสูตรเดียวนะครับ สูตร Z สูตรเดียวเลยนะครับ ก็คือสูตรนี้ นะครับ ซึ่งสูตร Z ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ p cap นะครับ มีค่าเท่ากับ p cap อันนี้อ่านว่า p hat หรือ p cap ก็ได้นะครับ p hat ลบ p หารด้วย square root p บวกคูณ q นะครับ p คูณ q แล้วหาร n ความหมายของ n 0 1 ตรงนี้ก็คือเป็นการแจกแจงแบบปกติ ย่อมาจากคำว่า normal ซึ่ง 0 ตัวนี้คือค่าเฉลี่ยคณิต 1 ก็คือความแปรปรวนนะครับ มีค่าเฉลี่ยคณิตเป็น 0 แล้วก็ค่า ความแปรปรวนเป็น 1 นั่นเองนะครับ ของประชากรนะ ซึ่ง p hat ตรงนี้มีค่าอะไรครับ p hat ก็คือค่า x หาร n x คืออะไร x คือสิ่งที่เราสนใจในประชากร นะครับกำหนดให้ p แทนสัดส่วนของสิ่งที่เราสนใจในประชากร และ p hat คือ สัดส่วนที่สนใจในตัวอย่างขนาด n นั่นเอง เพราะฉะนั้น p hat ก็มาจาก x หาร n นั่นเอง เพราะฉะนั้น เรามาดูตัวอย่างนี้เลยนะครับ สำรวจโพล ของ ABC นะครับสำรวจโพลของ ABC เชื่อว่า 72% นะครับเจอคำว่าเปอร์เซ็นต์คำว่าสัดส่วนเราจะเจอคำว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับคำว่า 72% ก็คือ 72 ส่วนเท่าไหร่ 72 ส่วน 100 มีค่าเท่ากับ 0. เท่าไหร่ครับ 72 นะครับ 0.72 ของคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับจะถูกขโมยข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตจึงทำการสุ่มตัวอย่างนักศึกษาที่เล่นอินเทอร์เน็ตจำนวน 300 คน แสดงว่า n ของเราก็คือ 300ใส่เข้าไปก่อน n นะครับ จากวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ พบว่า 228 ถูกขโมยทางอินเทอร์เน็ตนะครับ 228 ถูกขโมยอินเทอร์เน็ตแสดงว่า228 นี่คือค่าอะไรครับ ค่า x ก็คือสิ่งที่เราสนใจในกลุ่มประชากรนั่นเอง นะครับจงทดสอบความเชื่อนี้ ได้หรือไม่ที่ระดับนัยสำคัญ 0.10 แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องตั้งสมมติฐานตัวนี้ครับเราต้องตั้งสมมติฐานหลัก HO ว่าไง HO ว่าไงครับ P เท่ากับ 0.7 อะไรครับ 72 นะครับเชื่อว่าตรงนี้ ก็คือค่า P นั่นเอง แสดงว่าตรงกันข้ามตรงนี้ก็คือเครื่องหมายอะไรครับไม่เท่ากับ 0.72 อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1เราจะตั้งสมมติฐาน p เท่ากับ 0.72 และ p ไม่เท่ากับ 0.72 ขั้นตอนที่2ก็คือสถิติที่ใช้ในการทดสอบก็คือสูตรนี้เลย นะครับ p hat ลบ p นะครับ p hat ลบ p สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ รู้ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะครับ n เราทราบแล้วคือเท่าไหร่นะ n ก็คือ 300 นะครับ x ก็คือ 228 ใช่ไหมครับแสดงว่า p hat ของเราตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ228 หารเท่าไหร่ n ทั้งหมดก็คือ 300 นะครับซึ่ง 228 หารด้วย 300 มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ 0.
76ไหม76นะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนวณออกมาก่อนเพื่อที่เราจะไปคำนวณในขั้นที่5นะครับขั้นที่5ซึ่งขั้นที่2เนี่ยเราทราบแล้ว คือเราจะต้องใช้ทดสอบตัวนี้ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นการทดสอบหาค่าวิกฤตก่อนครับหาค่าวิกฤตคือค่า z นั่นเอง เรารู้ว่าเป็นการทดสอบแบบ z ใช่ไหมแบบ z แบบ2ทาง แบบไร้ทิศทางใช่ไหมหรือว่าแบบ2ทาง แสดงว่ารูปที่ได้ก็จะเป็นรูปนี้ สองหางนะ อันนี้คือเขตปฏิเสธ HO อันนี้ก็คือเขตปฏิเสธ HO นะครับ ตัวนี้ก็คือเขตยอมรับ นะครับมันจะต้องสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับถ้าเราได้ HO H1 แล้วเนี่ยเราก็จะเขียนรูปเป็น นะครับ ยอมรับ HO สิ่งที่เราต้องหาคือค่า Z ตรงนี้ครับมีค่าเท่าไหร่เป็นลบ Z ตรงนี้เป็นบวก เท่าไหร่ ซึ่ง เราจะหาค่า Z ตรงนี้ได้เราต้องไปดูที่ค่าโจทย์ให้มาคือค่าอัลฟาคือก้อนนี้นะ อัลฟาคือก้อนนี้นะลูก แสดงว่าอัลฟาคือก้อนนี้คือ0 จุดเท่าไหร่ ก้อนนี้คือ 0.01 0.1 หาร 2 มีค่าเท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 0.1 หาร 2 เพราะมันมี2ด้านใช่ไหม ใช่ไหม จุด1หาร 2 มีค่าเท่าไหร่ครับจุด 05 ฝั่งนี้ก็เท่ากับ 0.05 จะหาค่า z หาไง จำได้ไหม เอาอะไรไปลบ นำ 0.5 ไปลบตลอดใช่ไหมคือ 0.05 ซึ่งตรงนี้เอาไปลบแล้วเท่ากับ 0. เท่าไหร่ 45 เอา 0.45 ตรงนี้ไปเปิดตารางค่า z สิครับ มีค่าเท่าไหร่ 0.45 เอาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดลง 0.45 ตรงนี้ไหม ใกล้เคียงไหมเนี่ย 45 อะไรเนี่ย ใช่ไหม ใช่ป่ะได้1จุดเท่าไหร่ 1.64 กับ 1.65 ใช่ไหม 1.6 เห็นไหม ยังจำได้อยู่นะ 1.6 นี่ ฝั่งซ้ายห่างเท่ากันฝั่งขวาห่างเท่ากันเอา2ตัวนี้มาบวกกันหาร2ใช่ไหมก็คือตรงนี้ 1.65 บวก 1.64 หาร2นะครับก็จะเท่ากับ 1.645 จำได้นะ เพราะฉะนั้นเปิดตารางตรงนี้ได้ 1.645 ครับค่า z มีค่าเท่ากับ 1.645 ฝั่งนี้ก็เท่ากับ 1.645 เป็นลบนะครับเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดเขตกฎการตัดสินใจใช้คำว่าปฏิเสธกันแล้วกัน จะปฏิเสธก็ต่อเมื่ออะไรครับ z น้อยกว่าเท่าไหร่ ลบ 1.645 และ z มากกว่าเท่าไหร่ 1.645 มันก็คือช่วงนี้นั่นเองเขตปฏิเสธ HO เสร็จแล้วเราก็คำนวณ ในขั้นตอนที่ 5 นะครับ P cap เมื่อกี้เราหาได้เท่าไหร่ครับ 0. เท่าไหร่ 0.76 ลบ 0.72 ใช่ไหมลบ P นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ 0.76 ลบ 0.72 ทั้งหมดหารด้วย square root นะครับค่า p เราทราบแล้วคือ 0.72 เหลือค่า q เราไม่ทราบใช่ไหม จากสูตรตัวนี้ครับ p บวก q เท่ากับ 1 เสมอใช่ไหม ใช่ป่ะแต่เราทราบ p แล้วคือเท่าไหร่ p คือ 0.72 บวก q เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นต้องการทราบ q เดียวก็เอา 1 ไปลบ 0.72 ซึ่ง q ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ 0.28 นั่นเอง นักศึกษาก็มาใส่ตรงจุดนี้นะครับในสูตร 0.28 ทั้งหมดหารด้วย square root n ใช่ไหมหารด้วย n นะครับ โทษที n คือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ n คือเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ 300 อ่ะ นักศึกษาลบให้กูหน่อยหรอก 0.76 ลบ 0.72 มีค่าเท่ากับ 0. เท่าไหร่ 0.04 ทั้งหมดหารด้วยนะครับ วิธีการหารตรงนี้ครับ นักศึกษาเอาก้อนนี้อ่ะ คูณให้ครูนะ เอา 0.72 คูณ 0.28 ได้เท่าไหร่ หารด้วย 300 ขั้นตอนสุดท้ายหนูกด square root ครับ มีค่าเท่ากับ 0.0260 เสร็จแล้วเอา 0.4 ตั้งหารด้วย 0.0260 มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ 1.54 นั่นหมายความว่าค่า z คำนวณตรงนี้ครับ เอาไปใส่ในรูปฝั่งซ้าย ตรงกลางหรือฝั่งขวา เอาไปใส่ตรงไหนดี ซ้าย กลาง ขวา 1.54 เมื่อกี้เราตรงนี้เราหาได้1 จุดเท่าไหร่ 6 1.54 ก็อยู่ประมาณขวาขวาใช่ไหม ประมาณตรงนี้นะ 1.54 นะครับ t คำนวณ z คำนวณอยู่ตรงนี้ อยู่ในเขตยอมรับหรือปฏิเสธ ยอมรับหรือปฏิเสธครับ ยอมรับ ยอมรับ HO ใช่ไหมครับ เมื่อมันยอมรับ HO แสดงว่าเราต้องสรุปก้อนนี้ออกมา แสดงว่ามีค่าเท่ากับ 0.72 ตามที่โจทย์ระบุได้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า คนที่เล่นอินเทอร์เน็ต จะถูกขโมยข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ 72 จริงนะ ตามที่โจทย์ให้มาเลย นะครับ 72% จริง นะครับ ที่ระดับนัยสำคัญ 0.10